สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ7กับ0 4กับ6 70 71 72 74 76 78 79 นะ 01 02 04 06 07 0 08 09 จับคู่ก็70 07 74 47 76 67 60 06 3ตัวก็606 460 704 476เนาะ แม้เราทำของวันที่13มาออกวันที่14ทุกหน่อยเลย เดี๋ยวเราเขียนวิธีทำให้ดีกว่าเนาะ จะได้จับคู่ถูกนะ จับเอาแบบนี้นะ ต่อไปพิเศษ7กับ9 5กับ3นะคะ เราจับ9กับ3ให้เด้อ90 91 93 95 96 97นะ30 31 33 35 37 39จับคู่ก็73 37 79 97 35 53เนาะ793 753 593 579อย่าลืม359 315 319เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ เอา1มาใส่จะใส่หน้าหรือใส่ท้ายก็ได้นะ มันมาแนวเลขคี่พิเศษ ต่อไปปกติ2กับ5 4กับ7 2 0 2 1 2 4 2 5 2 7 2 8 4 0 4 1 4 2 4 5 4 7 4 8 4 7 1 2 5 7 7 4 2แล้วก็1 2 4เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ ต่อไป VIP อันนี้แน่นี่ กระดาษมันไม่พอ อันนี้ปกตินะคะ ต่อไป VIP 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 90 92 94 96 97 047 792 670 246 เนาะ จับคู่ก็ 64 46 677 679 97 6996 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ นี่นะสำหรับ VIP ปกติเฉพาะกิจมาแนวทางเดียวกันเด้อวันนี้ มีพิเศษต่างหากที่มาเลขคี่เนาะ จับคู่ไขว้เสื้อนะ4 กับ 7มาเหมือนกัน 7 กับ 9มาเหมือนกัน ตัวไหนที่ต่างก็เพิ่มเข้าไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ